สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงวัดแสมสารกันแล้วนะครับที่เห็นนี้คือเราเก็บภาพจากซุ้มประตูวัดบริเวณด้านในนะครับส่วนที่ด้านนอกนั้นรถมีปริมาณมากแล้วก็ขึ้นเดินมาเราเก็บภาพยากส่วนที่เห็นด้านหน้าตรงหน้านี้ก็คือ วิหารหลวงพ่อดำที่เราตั้งใจขึ้นมากราบหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อดำอยู่ในนั้นแต่เรายังไม่ขึ้นไปกันนะครับเพราะว่าเรา จะขอเก็บภาพวิวทะเลสวยๆมาให้เพื่อนได้ชมกันก่อนนะครับ จากจุดนี้เราก็จะมองเห็นวิวทะเลที่สวยงามมากนักท่องเที่ยวนิยมมาจับภาพจากมุมนี้กันมากนะครับเพราะว่าจะสามารถมองเห็นอ่าวแสมสารในมุมกว้าง พร้อมกับมีลมทะเลพัดมาเอื่อยเย็นชื่นใจมากเลยนะครับ บรรยากาศสดชื่นลมเย็นสบายครับผมณจุดนี้นักท่องเที่ยวมานิยมถ่ายภาพกันมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศวิวทะเลที่บริเวณ ด้านหลังวัด แสมสารนะครับ เหลียวมองทางด้านขวามือก่อนขึ้นไปบนวิหารหลวงพ่อดำนะครับก็จะเห็นเป็นกำแพงแก้วสีขาวสะอาดตา ที่มีพญานาคห้าเศียรสีทองทอดลำตัวยาวบนกำแพงยาวไปตลอดทางด้านซ้ายมือของวิหาร องค์พญานาคสีทองอร่ามสวยงามมากทีเดียวนะครับ ขณะที่ป้ายวิหารหลวงพ่อดำนั้นก็จัดทำเป็นบรรณาลัยที่มีลวดลายสลักเสลาได้วิจิตรงดงามถูกตาต้องใจของบรรดาสาธุชนที่มาเที่ยวชมในวัดนี้เป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ ส่วนที่ทางด้านขวาของบรรณาลัยนั้นก็จะเป็นองค์พญานาคสีเงินห้าเศียรที่ทอดลำตัวยาวอยู่บนกำแพงยาวไปสู่บริเวณด้านในของวิหารนะครับ โดยที่มีบางช่วงของลำตัวนั้นโค้งขึ้นด้านบนนะครับเหมือนกับว่าเป็นทางลอดให้สาธุชนได้เดินลอดผ่านเข้าไปด้านในกัน ซึ่งณจุดนั้นเมื่อเราผ่านเข้าไปด้านในแล้วตรงจุดนั้นก็จะเป็นลานบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับซึ่งมีความงดงามมากเดี๋ยวช่วงท้ายเราก็จะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ครับก่อนที่เราจะขึ้นไปกราบหลวงพ่อดำนะครับเราก็ขอแวะถวายสังฆทานในตอนเช้าเพื่อเอาบุญกันก่อนนะครับ เพื่อนๆที่มาชมคลิปนี้อนุโมทนาบุญร่วมกันก่อนนะครับ วันนี้เราก็ได้เตรียมผ้าไตรและก็เครื่องสังฆทานไปถวาย พระคุณเจ้ากันนะครับเป็นถวายสังฆทานโดยมีผ้าไตรจีวรเป็นประธานนะครับ
สตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีที
หลังจากที่เราถวายสังฆทานเสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็จะขึ้นไปกราบหลวงพ่อดำกันณที่วัดแสมสารแห่งนี้นะครับเขาก็อนุญาตให้สาธุชนทั้งหลายนั้นจุดธูปเทียนบูชาองค์หลวงพ่อดำที่บริเวณศาลาด้านนอกนะครับเมื่อเราจุดธูปเทียนบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจึงจะเข้าไปกราบองค์หลวงพ่อดำที่บนวิหารด้านในกันและที่เห็นอยู่นี่คือองค์หลวงพ่อดำนะครับ หลวงพ่อดำมีพระนามเต็มว่าพระสัมพุทธมหามุนีศรีคุณาสุภนิมิตนะครับเป็นพระพุทธปฏิมากรที่มีความศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสูง 5 เมตรมีพระพักตร์ที่อิ่มเอิบงดงาม ดวงพระเนตรที่ทอดต่ำลงมานั้นดุจประทานกับความเมตตาให้กับสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมากราบไหว้สักการะบูชาพระองค์ท่านนะครับ ชาวประมงในฝั่งตะวันออกนั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยทุกครั้งที่จะออกทะเลนั้นก็มักจะหาโอกาสไปนมัสการกราบขอพรต่อองค์หลวงพ่อ และก็จะกลับมาโดยสวัสดิภาพโดยมีโชคลาภได้สินทรัพย์จากทะเลมาเป็นกอบเป็นกำเป็นประจำนะครับ สำหรับตำนานหลวงพ่อดำนั้นระบุเอาไว้ว่าแต่เดิมมานั้นหลวงพ่อดำรงคุณาสโพซึ่งท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาขึ้นอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นได้นิมิตว่ามีเทพยดาองค์หนึ่งมาบอกให้ท่าน ไปสร้างพระพุทธรูปเอาไว้ใกล้ๆกับพระเจดีย์เก่าแก่องค์หนึ่งณบนเขาชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก ซึ่งต่อไปในภายภาคหน้าพระพุทธรูปองค์นี้จะเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์และมีประชาชนให้ความเคารพศรัทธา เดินทางมากราบไหว้บูชากันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสถานที่แห่งนี้ จะเป็นแหล่งรักษาศีลและความสงบ ร่มเย็นแก่สาธุชนโดยทั่วไปเป็นอย่างมาก ท่านจึงออกเดินทางจากวัดเขาขึ้น จนรอนแรมมาถึงสถานที่ที่เป็นที่ตั้งของวัดแสมสารในปัจจุบันนี้ แล้วก็จึงได้พบว่าสถานที่ตรงนี้ตรงกับในนิมิตของท่าน ท่านจึงได้ชวนสาธุชนญาติโยมทั้งหลายให้ช่วยกันก่อสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ เป็นเวลา2 ปีจึงแล้วเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วหลวงพ่อจึงได้ทารักสีดำให้กับพระพุทธรูปองค์นี้และตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางแจ้ง จนชาวประมงและชาวบ้าน ผู้ที่เดินทางมาพบเห็นต่างก็เรียกพระนามของหลวงพ่อดำว่าหลวงพ่อดำกันมาจนติดปากมาจนถึงปัจจุบัน ตราบจนเวลาผ่านมาทางจังหวัดชลบุรีและก็ทางวัดได้ร่วมกันก่อสร้างวิหารจตุรมุขขึ้น โดยที่ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังบ่งบอกเรื่องราวทางพุทธประวัติ นะครับ วิหารองค์นี้ก็ถวายแก่หลวงพ่อดำ จนทั้งแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2532 อย่างที่เราพบเห็นกันจนปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรรวมทั้งขอบนและแก้บน รวมทั้งให้การถวายทองคำเปลวแด่องค์หลวงพ่อกันไม่ได้ขาดจนทั้งองค์หลวงพ่อนั้น จากสีดำได้กลายเป็นสีทองอร่าม ทั้งองค์อย่างที่เราพบเห็นกันในปัจจุบันนี้นะครับ รู้จักหลวงพ่อดำและกราบหลวงพ่อดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็มาถวายทองคำเปลวแด่หลวงพ่อดำกันนะครับวันนี้เราก็มีโอกาสที่จะถวายทองคำที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อดำกันนะครับ เราก็จะถือเจตคติว่า เมื่อเราจะทำการสิ่งใดนั้นขอให้ ประสบความสำเร็จเกิดมรรคเกิดผลนะครับจากนั้นเราก็ทำการปิดทองลงไปที่พระหัตถ์ของพระองค์นะครับ ต่อมาเราก็จะไปถวายทองที่ด้านหลังขององค์พระ โดยพื้นฐานของเจตคติที่ว่าเราจะทำการสิ่งใดๆก็ตามนะครับขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอให้มีบุคคลมาช่วยหนุนอยู่ที่ข้างหลังของเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเจตคติของการถวายทองแด่หลวงพ่อนะฮะหรือถวายทองพระนั่นเองนะครับ ครับก่อนที่จะไปกราบพระพุทธบาทนะครับพอดีเราได้เห็นเทพทันใจตั้งอยู่นะครับเลยขอเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆที่มีความศรัทธาในองค์เทพทันใจก็มาสามารถมาขอพรจากหลวงพ่อเทพทันใจได้นะครับ ภายในวิหารจตุรมุขนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อดำแล้วยังมีพระพุทธบาทจำลองให้สาธุชนได้ทำการกราบไหว้สักการะบูชาอีกด้วยนะครับอานิสงส์ของการบูชาพระพุทธบาทมีกล่าวเอาไว้ว่าหากบุคคลใดๆนั้นได้กราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธบาทแล้วนะครับจะเกิดอานิสงส์อย่างมากคือไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิทั้ง4นะครับ ซึ่งได้แก่ไม่ต้องไปเกิดไปเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายและก็สัตว์เดรัจฉานนะครับ นี่ก็คือมหาอานิสงส์ของการที่ได้ถวายสักการะบูชาพระพุทธบาทเสร็จจากนี้แล้วเราก็มาเติมบุญด้วยการถวายปัจจัยไทยทาน นะครับในการร่วมบำรุงพระพุทธศาสนาช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าทุนการศึกษาปฏิสังขรณ์วัด และก็กิจการต่างๆภายในวัดนะครับนับเป็นการทำนุบำรุงพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเจดีย์เก่าแก่มีอายุกว่า300ปีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่สามารถจะสืบค้นได้ว่ามีประวัติความเป็นมาหรือการก่อสร้างมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ ครับเสร็จจากการกราบพระปิดทองพระ และหยอดตู้บริจาคเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ออกมารับลมชมวิวที่บริเวณด้านหลังของวิหารหลวงพ่อดำกันครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เห็นวิวทะเล ท้องอ่าวแสมสารได้อย่างชัดเจนนะครับ เมื่อเรามายืนอยู่ที่จุดนี้ก็จะได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ของท้องทะเล รับลมเย็นมีความสดชื่น เรียกว่าได้ทั้งความสุขกายและความสุขใจไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆชมวิวจุดนี้แล้วมีความสดชื่นขึ้นไหมครับ อย่าลืมหาโอกาสมาเที่ยวที่นี่กันนะครับหลังจากนี้แล้วก่อนที่เราจะกลับเราก็จะแวะไปบวงสรวงท่านท้าวเวสสุวรรณกันนะครับเพื่ออธิษฐานขอพรขอความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านกันครับเราไปกันครับ ครับหลังจากที่เราเข้าไปเช่าชุดบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณจากที่ทางวัดจัดไว้ให้แล้วนะครับเราก็มาบูชาด้วยกันกล่าวขึ้นนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นจำนวน3จบจากนั้นจึงมากล่าวคำกล่าวบูชาด้วยคำกล่าวต่อไปนี้นะครับ กล่าวว่าอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ จากนั้นเราก็อธิษฐานขอสิ่งที่เรามีความประสงค์นะครับ นี่ก็เป็นการมาเที่ยววัด แสมสารในวันนี้นะครับก็ทำให้เรามีความสุขใจไม่น้อยก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้กับทางช่องรายการด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ในคราวต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนกันเรามาติดตามชมกันต่อนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดปีตลอดไปครับสวัสดีครับ
นี่เลย มาแล้วก็มาอุดหนุนไอติมร้านนี้เลย
ครับ
ร้านอะไร
ไอติมแมคโนเลียครับ
แมคโนเลีย่
ที วัดหลวงพ่อดำครับ
ขายทุกวันเปล่า
ขายทุกวันครับ
<laughs> ไอติมเขาน่าอร่อยนะ
<laughs> ครับผม
อันนี้ก่อนจากกันนะเอาคลิปไอติมมาฝาก <laughs> โอเค อยู่ขายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคขายอยู่งี้วันนี้ก็เปิดเพลงม่วนเนาะ
ครับม่วนดีม่วนดี
<laughs> โอเคพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ